สวัสดีครับ หลังเกมแมนซิกับเอเวอร์ตันนะครับผม ก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เปิดเอติฮัดสเตเดียมชนะเอเวอร์ตันไป 3-0 นะครับ ก็ line up นะครับผมแมนซีก็ใช้แผนเป็น 4-3-3 นะครับ โกเป็นเอเดสัน มาเรส แบ็กซ้ายกันเซโล เซนเตอร์แบ็กเป็นสโตนกับลาปอสนะครับ แบ็กขวาเป็นคายวอลเกอร์ กลางเป็นกุนโดกัน โรดรี้ แล้วก็เบร์นาโดครับ ปีกซ้ายจะเป็นโฟเดน ปีกขวาเซอร์ลิง แล้วก็หน้าเป็นโค พาลเมอร์ครับผม ก็เป็นดาวรุ่งเลยนะครับ พาลเมอร์นี้ก็เป็นตัวจริงครั้งแรกในพรีเมียร์ลีกนะครับผม หลังจากก่อนหน้านี้เป็นสำรองมา 2 นัดนะครับ แล้วก็ดีอาร์ตครับผมเกมนี้สำรองนะครับ ก็ถือว่าแปลกตาเหมือนกันนะครับ เพราะปกติจะเป็นตัวหลักตลอดครับผม ทางด้านของเดอะบอยก็ติดโควิดครับผมนัดนี้ แล้วก็กีดิตก็เจ็บนะครับ ทั้งคู่ก็คือไม่มีชื่อในเกมนี้นะครับผม โฟเดนนี่ตอนแรกนี่ก็มีลุ้นเช็คฟิตเหมือนกันนะครับ สรุปก็หายทัน ส่วนเอเวอร์ตันครับ ก็มาในแผน 4-4-1-1 นะครับผม โกเป็นพิกฟอร์ดครับ แบ็กซ้ายเป็นลูกาดีน เซนเตอร์แบ็กเป็น คีนกับ เบนกอตฟรีนะครับ แบ็คขวาเป็นเซมุตโคแมน ปีกซ้ายเป็นดิมาไลเกร กลางของคนเป็นอลันกับฟาบินเดล ปีกขวาเป็นกอยดอนนะครับ แล้วก็ หน้าต่ำเป็นอันดอร์ทาวเซน หน้าเป้าเป็นริชาร์ลิสันครับ ก็พาเลซนะครับ ตัวเจ็บก็เยอะเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ยิ่งล่าสุดก็มีเมสันโฮเกตครับ ก็ติดโทษแบนด้วยนะครับ แล้วคือแต่ตัวที่เจ็บก็คือหลักๆนั้นเลยนะครับผม ซึ่งเจ็บมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้และนานแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีใครกลับมานะครับผม เริ่มเกมมานะครับ ก็มีนาทีที่ 27 นะครับผม เป็นเซตบอลทางหน้าประตูของเอเวอร์ตันนะครับ ก็เป็นแมสซี่ขึงอยู่หน้าประตูนะครับ แล้วก็เป็นพาลเมอร์ครับผมถอยมา แล้วจ่ายแทงให้เบร์นาโดหลุดครับผม ยกแล้วติดเซฟทางด้านของจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับ เด้งมาแล้วกุนโดกันมงซ้ำก็ชนคานนะครับผม ถัดมาแป๊บเดียวครับนาทีที่ 29ครับผม เป็นแมสซี่ครับเจาะไม่เข้าครับผมทางหน้าประตูแล้วพาลเมอร์ครับผม ยิงครับยิงด้วยซ้ายครับผมแหวกไปแล้วติดเซฟครับปัดเข้าทางของเซอร์ลิงครับ เก็บบอลหาช่องยิงเองก็ตรงตัวนะครับผมเบาด้วย ที่ 32 ครับสเตอร์ลิงครับผมล้มในกรอบเขตโทษครับตอนแรกคือกรรมการให้ฟาวล์แล้วนะครับ ซึ่งภาพจริงๆนะครับเช็ค VAR อะไรอย่างงี้ก็เหมือนแขนดึงก็คือนอกกรอบนะครับผม แล้วก็ขาข้างด้านของกองหลังก็คือสกัดไม่โดนเลยนะครับ แล้วก็เหมือนจะเป็นสเตอร์ลิงที่ล้มง่ายไปด้วยนะครับผม ก็กรรมการในสนามก็ขอดูเองเลยนะครับก็เป็นยกเลิกครับผม ถือว่าไม่ฟาวล์นะครับ แล้วก็จะจบครึ่งแรกอยู่แล้วครับนาที 44ครับผม บอลเด้งออกมาครับผม เอเวอร์ตันสกัดออกมานะครับ เป็นกาเซโลครับผมตัดไซก้อยครับ ไปถึงหน้าทะลุไปถึงหน้าประตูของเอเวอร์ตันนะครับแล้วก็เป็นสเตอร์ลิงครับแปรจากจ่อครับผมแมนซีนำไปก่อน 1-0 นะครับ แล้วก็เริ่มครึ่งหลังมามีที 55 ครับผมเป็นโฟเดนครับ ยัดเข้ากลางครับผมแล้วเอเวอร์ตันสกัดออกมาเข้าทางโรดี้ครับยิงจังหวะเดียวครับบอลเหินมุดใต้คานสามเหลี่ยม เป็นประตู 2-0 ครับผม มีนาที 77 นะครับ เป็นโฟเดนครับแทงขวาให้วอลเกอร์หลุดครับผม แล้วยัดเข้ากลางให้สเตอร์ลิง แต่เหมือนสเตอร์ลิงจ่อแล้วนะครับแต่ว่าเหมือนลังเลว่าจะจับหรือจะยิงนะครับ ก็กลายเป็นว่าจับลั่นไปครับเป็นพิกฟอร์ดรวบง่ายๆเลย ที่ 85ครับผมเป็นกุนโดกันครับ เข้ากลางให้พาวเมอร์ครับผม ยิงติดบล็อกครับแล้วฉลับไปเข้าทางของแบรโดครับซ้ำจ่อๆไป 3-0 ครับ ก็จบเกมด้วยสกอร์นี้เลยนะครับ เกมนี้นะครับแมนซีก็พาวเมอร์เกมนี้ก็ถือว่าเล่นได้ดีนะครับ ถือว่าแทนตรงหน้าเป้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เลยนะครับผม ก็คืออันนี้ก็คือไม่ได้ใช้เจซุสนะครับใช้เป็นเหมือนใช้เป็นพาวเมอร์รองนะครับ ก็ถือว่าเล่นได้ดีครับ แล้วก็ที่ดีก็คือ3นัดหลังสุดครับผมเป็นกันเซโลนะครับแอสซิสต์ไป5ครั้งนะครับผมจาก3นัดหลังสุด แล้วก็เกมนี้ครับสเตอร์ลิงครับผมลงครบมัน300นัดในพรีเมียร์ลีกครับผม อายุน้อยสุดเป็นอันดับ4ครับถัดจากทางด้านของลูนี่มินเนอร์แล้วก็การ์เรตแบร์รี่นะครับ แล้วก็เกมนี้เอเวอร์ตันก็คือเหมือนสู้แมนซีไม่ได้เลยนะครับทั้งการกดดันโดน pressing การจ่ายบอล หรือการยิงอะไรอย่างนี้นะครับ คือแมนซีเก็บหมดเลยครับอันนี้เหมือนพับสนามบุกเลยนะครับ ก็จบเกมนี้ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็กลับไปเอาที่2คืนนะครับ แล้วก็เอเวอร์ตันอยู่อันดับที่11นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ